วันที่สิบสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้เราก็มาทำบุญวันคล้ายวันเกิดค่ะ
มาตั้งที่ละ
นั่งนี่ดึงมือเลย ไปต่อไปก่อนก็ได้ สักประมาณนาทีนึงนาทีนึง
ตบไปเลย
stop เดี๋ยวเรา stop ตรงนี้
ยังไม่จะไปกินยางไม่ดีเลย
ไปค่ะ
ไปอยู่ครับ
ว่าเศร้ากินยางว่าเฮ็ดธุรกิจใหม่เลยว่าเศร้าว่ากินยางแล้ว
กรีดอยู่เลยค่ะ
ว่า
ที่เก่าครับ
คือว่าปล่อยยางถิ่มแล้ว
ไม่ได้
ไปโรงเรียนเลยติบ่เก่งไปโรงเรียนเลยติฮะหรือเขาปิดโรงเรียนบ่
ไปเลยครับ
ไม่ได้ปิดค่ะไปแล้วค่ะ
ฮะ
ไปตลอดครับ
กกตุ่มบ่เฮ้ยใส่
ค่ะ
กลุ่มครับ
ปีหน้าว่าเราเพิ่นไป
ต้องงอย
อันเต่างอยค่ะ
มหนึ่งติ สักเคกเมจรุเปกิริสิกรตเตจันตริเควิมาเตเปรเตทคาเมตรุวนาคหเนเกว ตุมหิเจเตภุมมาจยันโตเทวาชรตระวิสเมยคกันตปนาคาปิตาสันติเกยมนุวรวัจนังสัตวเม ตุ ธรรมสวนกโรยมยันตาธรรมสวนกโรยมยันตาธรรมสวนกโรยัมปทันตาน วันนี้ยังเกิดวันอย่างวันศุกร์วันหัส
วันอังคารค่ะ
วันอังคาร วันอังคารติ โตปฏิมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสังฆังธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสังฆัง สังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิติยัมปิธัมมัง ชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิติยัมปิพุทธัง ชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ปฏิปันโนสาวทังโกสามิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวทังโฆยะถาริปฏิปันโนตาภริสุภะคะวะโตสาวกสังโฆอามินปาริโยปฏิโยชรี กรณิโยเมตังเวตังโลกัสสติ อุทยานสุตมาสัมพุทธัสสะวันเยตตังอุทินาตเกนะโตยาสัพโพสันเลนะเวโตปยตตุปโตกัสสะวัตมานังนะเวสเสมังกเวสมังมาเวสติเตวานิยตนิสมกตานิเววะเดวันตุเวสมินสุเตสตาปิปิตวันตุอาตุเปตกัสสะนันตุปริตังตมังหิโปตานิยมิตโตเมตังกเวกเวหะยาเตวะตกันโตจาหะเรบะโรตุตโมเมตตะวะสวะยันติเวตาตาสมะ กุตังเตยังตะบริตังเตนะตะโตวะติหันตุปะวะตะตังโตปริตังยาตะปะสักยามนิสมาหิตมิตนะธรรมเมนะธรรมเตเตติธรรมเมธรรมเมตธรรมเมตังเตนะเตนะโสวะติหันตุสัมพุทโธโตปริวันเยตเตธรรมเตมาตังธรรมเมสมาธิมาเตนะสัมโมนปะเตติสัมมยตะบริตังเตนะเตนะโสวะติหันตุสุตเอ อริยสัจจานิโยจาระเตเวตวันติเรโสกายตังโลยันตังเตมันตุเรเตตังเตนะปะตะเวตันเตตุนังเทปตังเวตังตังเวตวะติหันโตยัมปติเอโตเยสุปุตตมะสาสันหิรานิสัพพันโตโกตมัสสะเนเตปฏิปตามตังราสาปตานิปติง บุญสมานัยตัมปีสังเกตจรมณิตังเตนะเตนะโสวะเตหันโตยะตินะกิโลปเตเตโตปิยะโกวิวเตเตตัมปปิโยตตบังสัพพะสัพพะตัมปีสังเกตจรมณิตังเตนะโสวะเตหันโตยะติสันติโตวันติตัมปีวันติเตเตเตตังเตโตเตติ โอตุภาสนะตุภาวะสวะตังเตตัมปีสังเกตจรมณิตังเตเตนะโสวะเตหันโต สหวะตะวะตัม เตนะตัง ยาวัตตะตัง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  สังเกตจรมณิตังเตนะโสวะเตหันโต
ค่ะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ส่องขันน้ำมนต์ มันละเป็น
ขายอย่างที่บ่ขายของอยู่ที่บ่ได้ขายของอยู่ อืมธุรกิจ
ป้าน้อยไม่ได้ขายของค่ะ
บ่ไปทำงานกรีดยางที่เลยนี่หรือว่าขายของนำคน
กรีดยางแล้วก็เอส YouTube นี่นะคะ
บ่
ช่วงนี้เอเทิร์นค่ะ
อืม
ช่วงนี้เอเทิร์น เนี่ย
ของมาขายนำเขาอยู่
บ่
เศร้าเหรอ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ศาลานะคะ
มันยางบ่
นี่ค่ะ เราก็มาทำบุญ นี่มาโดย คุณพี่พามา <laughs> เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่บ้านนะคะ เพราะว่า มีเขา ช่างเขาจะมาดู มาคำนวณฝ้าเพดานให้ วันนี้ก็ ทำน้ำมนต์เสร็จแล้ว แล้วก็ เอาอาหารมาวัด หยาดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่บาตรเราก็มาใส่บาตรที่วัด เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่บ้านค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ ลงวัด กลับขึ้นมาจากวัดแล้วมาดูนี่ช่าง ช่างกั้นห้อง เมื่อกี้นี้ช่างเอ่อ ฝ้าเพดาน คำนวณเรียบร้อยแล้วนะคะ กี่ตารางนะอ้วน กี่ตารางนะช่างฝ้าเพดาน
ร้อยยี่สิบ
น่าจะ ร้อยกว่าตารางนะ
ร้อยยี่สิบกว่า
ร้อยยี่สิบกว่าตารางนี่แหละ เดี๋ยวมาดูว่ากั้นห้องไปถึงไหนแล้ว
เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เริ่มมีไม้โทแล้ว ช่างบอกเริ่มมีไม้โทแล้ว <laughs> อืม ก็จะอยู่ประมาณนี้ กั้นห้องนะคะ อันนี้คือ กั้นห้อง ทำเป็นห้อง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน อืม เป็นเสียงดังนะ มันก็จะเป็นห้องแบบนี้นะ เข้ามาที่ตรงนี้จะเป็นประตู ประตูจะเล็กเล็กนิดนึง นี่ ตรงนี้คือจะเป็นห้อง นี่ โซนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เป็น เข้ามาตรงนี้มันจะ มันจะกว้างเลยนะ เพราะบ้านนี้เป็นของเรา เพราะบ้านนี้เป็นของเรา เราก็ต้องทำห้องให้มัน กว้าง นี่โซนนี้จะเป็นโซนห้องน้ำ แต่ยังไม่ได้ทำอะไรหรอกวันนี้ เพราะบ้านหลังนี้เป็นของเรา เราอยากจะสร้างห้องตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวช่างก็นี่ เห็นไหม คิดไว้ว่าข้างในถ้าเป็นข้างในจะไม่ จะไม่ใช้อิฐกั้น จะไม่ใช้อิฐกั้น นี่ จะไม่ใช้อิฐกั้น ฝ้าเพดานก็ช่างฝ้ามาดูเรียบร้อยแล้ว น่าจะเข้าพร้อมกันกับช่างไฟนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ช่างไฟก็มาคำนวณเรียบร้อยแล้ว ก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ น้าต่ายก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ รอประตูค่ะ วันนี้เขาจะเอาประตูมาส่ง สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย